สวัสดีครับนี่คือ นาฬิกาจับเวลานะครับ ตัวนี้จะเป็นได้หลายโหมดหลายฟังก์ชันก็คือ จับเวลาเดินหน้าเป็นชั่วโมงนาทีวินาที แล้วก็จับเวลาถอยหลังได้ก็เป็นชั่วโมงนาทีวินาที เป็นนาฬิกาได้แล้วก็จับเวลาแบบเป็นเสี้ยววินาทีได้ก็คือนาทีวินาทีแล้วก็เสี้ยววินาทีนะครับ จะสาธิตการทำงานให้ดู เมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับ ออกเมื่อได้เครื่องมาใหม่ๆนะครับก็ ติดตั้งสายให้เรียบร้อย สายก็คือจะเป็นสาย แบบสายอ่อนตัวนี้นะครับก็เป็นสายปุ่ม stop ปุ่ม stop ก็คือว่าเวลาจับเวลาก็กดปุ่มนี้มันก็จะหยุดเวลา จะกระพริบตอนหยุดเวลาแล้วก็ให้มันหยุดแล้วก็จะค้างค่าของ ตอนเวลาที่เราใช้ครั้งล่าสุดนะจับเวลาเดินหน้านะ แล้วก็ล็อกพอได้มาปั๊บเราก็ต้องมา ขันตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้นะครับ อันนี้จะมีรูเสียบนะครับเราก็เสียบตรงรอยบากนี้ให้ตรงนะเป็น2ขั้ว ที่ปุ่ม stop จะมี2ขั้ว แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ขันตรงนี้ให้แน่น อันนี้จะมีน็อตล็อกอยู่ ที่เราทำตรงนี้ก็เพราะว่าเวลาเคลื่อนย้ายนะครับเราก็จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายเราก็ถอดสายมาแล้วก็ เราก็ค่อยมาใส่ทีหลัง ทีนี้ก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มหลักนะไว้สำหรับกด start แล้วก็กด reset แล้วก็กด MODE MODE ก็คือการเปลี่ยนตัวนี้เป็นจับเวลาเดินหน้าและเป็นนาฬิกาแล้วก็จับเวลาเป็นเสี้ยววินาทีนะครับแต่โหมดหลักก็คือจับเวลาเดินหน้าเป็นวินาทีนาทีแล้วก็ชั่วโมงเป็น6หลักแล้วก็นี่ตัวเลขขนาด3นิ้วนะครับโอเคแล้วก็จะมีหูแขวนตรงนี้ สามารถปรับเลื่อนได้นะครับ ปรับเลื่อนได้โอเคทีนี้เราก็มีตรงนี้นะครับก็คือปุ่มปิดนะปิดออฟออฟแล้วก็เปิด ตัวนี้ก็จะมีสายที่จะต่อด้วยก็เป็นสาย ขนาด5 พินนะ5 พิน มันจะมีรอยบักตรงนี้เราก็ใส่ได้ให้ตรงนะ โอเคแล้วก็เราก็ใช้ตรงนี้ หมุนให้มันแน่นนะ ก็ใส่ตรงๆก็จะแน่นนะ แล้วก็นี้จะมีสาย12โวลต์นะครับเราจะแถมให้ไปด้วยนะไว้สำหรับจ่ายไฟให้กับวงจรนะ ทีนี้ด้านปลายสายเนี่ยเราก็ต่อบริเวณนี้ ตรงนี้จะเป็น5นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น2ครับ ดูขั้วดีถ้ากดเราใส่ไม่เข้าเราให้เราใส่อีกอันนะ ก็จะดูที่ขั้วตรงนี้เป็นหลักนะ ตรงนี้ก็จะมีรอยบากกันทำให้เรา ใส่ได้ง่ายขึ้นนะพอเปิดปั๊บ มันจะเป็น0 0นะ ทีนี้เราก็เริ่มจับเวลาคือตรงนี้ start ก็จับเวลาแล้วก็นับ ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นนับไปเรื่อยๆพอหมดตรงนี้ก็จะเป็นนาทีก็เป็นชั่วโมงไปเรื่อยจนกว่าจะเรากดปุ่มตรงนี้ ครับ ปุ่ม stop ตรงนี้ มันจะบอกว่าตอนนี้ใช้เวลาไป15 วินาที15 วินาที ทีนี้เราก็ออก จากการจับเวลาแล้วก็กดไปอีกทีนึง นะครับมันก็จะค้างค่าไว้แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นไฟสถานะนะครับถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือว่า ยังค้างค่าที่เราจับค้างไว้อยู่นะตอนนี้ไม่อยู่ในโหมดของการ หยุดเวลา แต่ว่าไม่ได้ reset มันนะ ถ้าเราจะ นับคนถัดไปแล้วก็จดค่านี้เอาไว้แล้วก็เรากดปุ่ม reset ตรงนี้นะครับ reset แล้วกดไปหนึ่งครั้ง ก็จะ reset แล้วก็เราก็เริ่มใหม่ เราก็นับของมันไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็นชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่นะ โอเคผมขอ นี่เราสามารถออกทันทีทันใดก็ได้เรากดปุ่มนี้นะครับเราไม่อยากให้จะทำการจับเวลาแล้วกดตัวนี้เลยครับ มันก็จะศูนย์ให้อัตโนมัติโดยเราไม่ต้องไปกดปุ่ม stop แล้วก็กดปุ่ม stop ไป2ครั้งนะโอเค ทีนี้จะมาในโหมดของ จับเวลาถอยหลังนะครับ กดตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเขียนว่าดาวนะครับ D O แล้วก็ W W นะครับดาวก็คือจับเวลาถอยหลัง นี่ผมตั้งไว้1นาทีนะครับอันนี้คือหลักนาวินาทีนาทีแล้วก็ชั่วโมง ก็เหมือนกันถ้ากดตรงนี้ครับ มันจะนับ ตัวจับเวลาถอยหลังเนี่ยมันนับไปจนถึง00หรือเราจะหยุด ก่อนหมดเวลาก็ได้แต่หลักคือจะ จับถอยหลังแล้วนับเป็น00มันก็จะ reset มาค่าเดิมก็คือค่า1นาทีใหม่ นี่นะครับ ทีนี้เรา ระหว่างที่มันจับเวลาถอยหลังอยู่เราก็มาดูตรงนี้ครับ ตอนนี้เราสามารถจะหยุดชั่วคราวก็ได้นะกดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะกระพริบนะกระพริบ ฟังก์ชันนี้จะเหมือนกันจับเวลาเดินหน้าเลยมันก็จะกระพริบนี้จนกว่าจะเรากดออกอีกทีนะครับ หรือเรากดตรงนี้นะครับถ้าเราอยากจับต่อแล้วกดตรงนี้ มันก็จับต่อจากค่าเดิมนะครับก็คือเหมือนกับเราหยุดชั่วคราวนะฟังก์ชันนี้ก็จะได้ทั้ง จับเดินหน้าแล้วจับถอยหลังมันก็จะหยุดค้างค่าแล้วก็ตัวนี้จะ เดินต่อไปนะครับอันนี้ก็จะ reset ในค่าเดิมนะ นี่ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับคอยดูตรงที่00 ก็จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะพริบ2ครั้งแล้วก็เสียงปิ๊บ2ครั้ง แล้วกลับมาค่าเดิมก็คือ1นาทีนะครับ โอเคถ้าเราอยากจะตั้งค่าตรงนี้ใหม่เป็น2นาทีหรือว่า5นาทีอะไรก็ได้นะครับ ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้ครับ reset ค้างเอาไว้ประมาณ2วินาทีนะครับมันจะมีเสียงปี๊บ2ครั้ง แล้วเราปล่อยนะครับมา ทีนี้เรากดปุ่มนี้นะครับเพื่อจะให้ค่าเพิ่มขึ้นในหลักวินาทีนะ หรือว่าตรงนี้คือปุ่มลดลงนะครับ โอเค เราตั้งเป็น00แล้วกัน นี้พอนี้เสร็จแล้วเราก็ตั้งในโหมดของตัวนี้นะครับเป็นสัก5นาทีเรากดที่คำว่าโหมดตรงนี้ แล้วกดปุ่มนี้เพื่อเพิ่มนะ5นาทีโอเคปุ่มนี้ก็ลดเหมือนเดิมนะครับลดเหมือนเดิมแล้วแต่เราจะตั้งค่านี่กดปุ่มนี้ เพื่อหลักถัดไปคือชั่วโมงถ้าเราตั้งเป็น1ชั่วโมงก็ได้ เราก็สังเกตดู ตรงหน้าปัดนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่มนี้นะครับ ก็จะพริบ2ครั้ง แล้วก็เสียงปี๊บ2ครั้งนะก็คือเสร็จการตั้งค่าเมื่อเราอยากจะจับถอยหลังเรากดตรงนี้ ว่าจับถอยหลังพี่ถึง00เหมือนเดิมนะครับ โอเคผมก็ออกไปก่อนนะครับ ออกไปก่อนแล้วกดอีกทีหนึ่ง แล้วกด reset ตรงนี้นะครับ โอเคทีนี้ ในโหมดถัดไปก็คือ นี่คือนาฬิกานะครับนาฬิกา ตั้งนาฬิกาก็เหมือนกันนะครับเรากดตรงนี้ แต่ตั้งนาฬิกาจะตั้งในหลักของนาทีนะถ้าในวินาทีมันเป็นศูนย์อัตโนมัตินะครับ เราตั้งตรงนี้ไปแล้วก็กดตรงนี้ ถ้าเราไม่อยากตั้งเรากดข้ามไป เราก็จะเดินจากที่เราตั้งครับ จาก15เมื่อกี้ผมกดเป็น16มันก็เป็น16นี่โหมดสุดท้ายคือโหมดตัวนี้ up แล้วก็ sec ss แล้วก็ ec ก็คือ จับเวลาเป็นเสี้ยววินาทีนะ เรากดปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราหยุดเราจะหยุดเรากดตรงนี้หยุดมันก็จะหยุดแล้วก็กระพริบนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้ซ้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อจะแสดงค่าว่าอันนี้ถ้าเป็นวินาทีเสี้ยววินาทีให้จำไว้เลยว่าตรงนี้เป็นเสี้ยววินาทีนะครับแล้วตรงนี้เป็นวินาทีแล้วตรงนี้วินาที แล้วกด reset เราก็จะ ก็ใช้ได้อันนี้ตรงนี้ผมทำเพิ่มขึ้นมานะเพื่ออาจจะไปใช้งานอย่างอื่นนะ โอเคแล้วก็ โอเคนะครับอันนี้ก็ reset แต่ว่าถ้าเกิดเราปิดเปิดเครื่องใหม่เนี่ย มันจะมาในโหมดของจับเวลาปกติก็คือจับเวลาเดินหน้านะ เพราะเราใช้ฟังก์ชันนี้บ่อยบ่อยกว่าอย่างอื่นนะแล้วก็ผมให้ตรงนี้เป็นเวลาเปิดเครื่องก็จะ มาตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับ ส่วนปุ่มนี้พิเศษก็ตัวนี้ก็สามารถหยุดเวลาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราให้หยุดตรงนี้ดีกว่า มันก็ทำได้หมดนะครับตรงนี้ก็กด reset ไป โอเคนะครับป้ายนาฬิกาจับเวลาเดินหน้าถอยหลัง เป็นนาฬิกาแล้วก็จับเวลาเป็นนาทีวินาทีชั่วโมงแล้วก็ นาทีวินาทีแล้วก็เสี้ยววินาทีนะครับใช้ได้อเนกประสงค์เลยใช้ปุ่มกดปุ่มกดก็กดได้ง่ายนะครับตัวนี้ ปุ่มกดใหญ่นะครับ แล้วก็ข้างในเป็นปุ่มเป็น ตัว limit switch อย่างดีนะครับ ซึ่งเราได้พัฒนาขึ้นมาจากอันเก่าๆนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ